ฝันเห็นตัวเองผอมลงและใส่ชุดราตรีที่สวยงาม ฝันเห็นตัวเองสวยขึ้นผอมลง ใส่ชุดราตรีอันสวยงามเป็นฝันที่ดีในเรื่องความรัก การใช้ชีวิตการเปลี่ยนแปลงที่ดีในเรื่องความรัก เป็นสัญลักษณ์ของความงามจากภายในการเจริญเติบโต ความสำเร็จที่กำลังจะเข้ามา ความหมายหลักของความฝันนี้ คุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น การฝันเห็นตนเองผอมลงหมายถึง ปัญหาหนักใจจะเบาบางลง เรื่องที่อึดอัดจะคลี่คลาย ให้ทิ้งสิ่งลบๆออกไป ทั้งร่างกายและจิตใจจะเริ่มเข้าสู่ช่วงเบาสบายขึ้น นี่คือสัญลักษณ์ที่ดีของการเริ่มต้นชีวิตใหม่ คุณจะมีเสน่ห์ในช่วงนี้ ช่วงนี้คุณจะดูดีขึ้นสวยขึ้นมีเสน่ห์มากขึ้น ได้รับคำชื่นชม ได้รับการยอมรับ มีคนชมว่าคุณสวย มีคนชื่นชมในความน่ารักของคุณ ชุดราตรีหมายถึงความโดดเด่น ความสวยงาม ความสง่างาม ได้รับความสนใจ หลังจากนี้คุณจะเด่นดังมีชื่อเสียง จะมีคนจำนวนมากสนใจในตัวคุณ ท่านจะมีเสน่ห์เพิ่มขึ้น มีโอกาสทางสังคม การงานดีเด่นได้รับคำชม มีคนมองคุณในแง่ดีมากขึ้น เรื่องความรักมีแนวโน้มที่ดีขึ้น ฝันว่าใส่ชุดราตรีสวยงามแปลว่า มีคนแอบชอบคุณ มีคนเข้ามาจีบ จะมีคนมองคุณและให้ความสนใจในประวัติของคุณ ความสัมพันธ์กับคนรักจะดีขึ้น จะมีข่าวดีเรื่องการงานและการเงิน ภาพลักษณ์สวย รวย เด่นดัง จะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต งานที่รออยู่จะสมหวังและก้าวหน้า ผู้ใหญ่เอ็นดูการเงินดีขึ้น เลขนำโชค 456 456 56 56 54 54